คำว่าพิญญาเล็กก็ได้กับมโนมยิทธิสำหรับพิญญาใหญ่ก็คือพิญญาที่บำเพ็ญมาจากกสินสิบอย่างนี้เรื่องการเป้าพระพุทธเจ้าเป็นของธรรมดาของท่านพวกนั้นแต่ว่าท่านนั้นหลายสงสัยคิดว่าจะเป็นไปได้หรือก็ขอได้โปรดให้ปฏิบัติตามท่านทำให้ได้เยี่ยงท่านจะเป็นของไม่แปลก เป็นอันว่าเมื่อข้านท่านไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วมีพระพุทธดีกาตัดว่าถ้าเธอปรารถนาความเป็นประโสดาบันเธอยุ่งปฏิบัติแบบนี้ขึ้นหนึ่งก่อนฉันอาหารให้พิจารณาเป็นอาหารีปริกูได้สัญญา ทั้งนี้ไม่ได้ดหมายความว่าจะเพาะพระอย่างเดียวครว่าก็ทําได้เรียนกันมาแล้วสองเพือเจริญอสุป,ปสัญญาให้มากเพื่อตัดราคะสละอสมิมนะคือการถือตัวถือตนและตัดสกายะทิฐิเป็นต้นด้วยอำนาจของวิปสัสนาญานเพื่อความเป็นประสงดาบันของเธอ นี่เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นพิสุสมณเณรอุบาสกกุบาสิกาถ้ามีความปรารถนาอย่างนี้แล้วก็โปรดปฏิบัติเช่นนั้นเพื่อความเป็นประโสดาบันของท่านเมื่อเคลื่อนที่ว่ามาแล้วอย่างนี้มาขอซ้ำอีกหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนใจ ว่าความแต่ว่าความจริงความเป็น,ปน,นระส่วนดาบ,บันนี้สําหรับผู้ที่เคยปฏิบัติในด้านสาวกภูมิตลอดเวลามาเป็นของไม่ยากแต่นี่ท่านผู้นี้ท่านบาเพ็ญบารมีมาในด้านพุทธภูมิคือปรารถนาเป็นผู้ได้เจ้าทาอะไรทุกอย่างมันก็ยากไปหมดสําหรับต่อตนนี้ไปก็ขอ,ขอต่อมาวันนี้ ท่านบันทึกไว้ว,ว่า19กรกฎาคม2506เวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมจำเวลาของท่านนะดูดูมันว่าเวลาของท่านนี่มันไม่ว่างถ้าว่างจากแขกว่างจากงานท่านก็ทำทันทีถ้าเวลามีแขกอยู่ก็พิจารณาอริยสัจเสมอว่าคนทั้งหลายเหล่านี้มีทุกข์หรือเปล่า เวลาทำงานก็ตั้งใจได้จริงเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวเป็นการทรงสติสัมปชัญญะทรงอารมณ์เป็นสมาธิเวลาทำงานเห็นงานทุกชิ้นเป็นวิปัสนาญาณว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วไม่ช้าไม่ก็พังนี่ท่านใช้เวลาของท่านทุกเวลาเป็นสมถะและวิปัสนาไปหมด คนที่จะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเขาทำกันแบบนี้ไม่ใช่สักว่วธรรมไม่ใช่สักว่วะฟังคุยกันต่อไปท่านบอกว่าเวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมหลังอาหารเพลนตอนนี้จิตสบายมากและใช้คำภาวนาวา่าขีนาสวาอนิยตา อารมณ์สบายแล้วท่านก็จเจริญต่อไปต่อไปจนทัางจิตมีความสมบายถึงที่สุดมีอารมณ์ว่างจากกิเลสทุกประการมีอารมณ์ผ่องใสใจเป็นสุขสุขในทีน่นี้เราจะพิจารณากันไม่ได้ว่าอะไรมันสุขแค่ไหนเป็นสุขที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นเป็นสุขที่ไม่อยากจะถอนตัว มันทิพ์ของท่านมันยอดเหลือเกินแล้วตั้งก็จะเริญต่อไปจนใจสบายต่อไป่านกับพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาอีกคือว่าท่านที่ปรารนนาพุทธภูมเนี่เขาที่ไม่ทิ้งพระพุทธเจ้าหรือว่าท่านีิปรารถนาสาวกภูมิเหมือนกันถ้าตามจิตถึงขนาดนี้แล้วเขาไม่ทิ้งพระพุทธเจ้าเกาะพระพุทธเจ้ากันแจ่มเหมือนเกาะชายสงติ พบแล้วจึงทูลถามว่าคาถาน,นี้สำหรับวิปัสนาใช่ไหมและเมื่อได้แล้วก็มีต่ออีกไหมพราากีวนาสวานิยตาก็แสดงในความเป็นบกีนาศนบกีนาศนก็คือพระอาหารหันต์ถ้าจริงในถามาองค์สมเด็จพระสงฆ์ทันว่าอันนี้เป็นคาถาวิปัสนาญาณใช่ไหม ท่านก็ตอบไปใช่แล้วเขากนะ็ท่านก็าถามต่อไปว่าเมื่อได้ดีแล้วเต็มที่แล้วมีอะไรต่ออีกสมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าก็ทรงตรัสว่ามีเมื่อจิตเป็นสุขดีแล้วก็ใช้คำภาวนาว่านิพพา,านนิพพานสุขขังย่ำให้ดีนะ เมื่อจิตเป็นสุขมีรมรักนิพพานว่างจากกิเลสก็พิจารณาว่านิพพานาสุขขังท่านว่าอย่างนั้นที่ผมมาเล่าให้ท่านฟังนี่ผมไม่ได้บังคับให้ท่านปฏิบัติตามนี้นะเป็นแต่เพียงว่าให้รู้ปฏิบัติทาของพระองค์หนึ่งซึ่งในสมัยปัจจุบันเท่านาคตยใกล้ปัจจุบันนี้เท่านั้นไม่ใช่สมัยพระพุทธเจ้าก็สามารถทำอะไรได้อย่างนั้นเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพานแล้วเราไม่มีโอกาสเพราะว่าทำพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรม,มโลกกัน,นาจึงอยู่สมบูรณ์ถ้าเราไม่ขี้เกียจสัอย่างเราก็ทําได้หมดเป็นอันว่าเมื่อท่านถามองค์สมเด็จพระบรมสุตว่านี่ท่านบอกว่าต่อไปก็ภาวนาว่านิพานอสุข,ขังเมื่อถึงจิตถึงนิพานแล้วตอนนี้สงสัยสิ อย่าลืมว่านั้นท่านได้ปัญญานะเมื่อจิตเคลื่อนเข้าไปสู่นิพพานเคือทิสมานกายเข้าไปถึงนิพพานแล้วให้ทําความรู้สึกว่าจิตนี้สงบมากคําว่าทําความรู้สึกนี่ไม่เจนนึกเอาเฉยๆคือควบคุมกําลังจิตให้ว่างจากสรรพก,กิเลสท,ทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือ เมื่อจิตสงบว่างแล้วก็ยกอารมณ์ขึ้นสู่พระนิพพานภาวนาวานิพพานาสุขขัง,ย,งยุ่งไหมจิตขึ้นสู่พระนิพพานคือมีอารมณ์ว่างอารมณ์รักพระนิพพานชื่นใจในพระนิพพานมีอารมณ์สุขมีอารมณ์สงัดมีความเยือกเย็นตอนนี้ให้ใช้อารมณ์ภาวนาวานิพพานาสุขขัง ถ้าเราเป็นสุขาวิปัสสโกก็ถืออารมณ์เป็นสำคัญสำหรับท่านที่ได้วิชาสามอันดับหนักที่ได้มโนยิธิก็ต้องนำอธิสมานากายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลยถือว่าท่านที่ได้พิญญาสมาบัติก็นำอธิสมานากายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลยอารมณ์เป็นสุขนิพพานภาวนาวานิพนานพานาสุขขังสำหรับท่านสุขาวิปัสสโกเรีวยกว่าเตวิโชเตวิโชในเห็นพระนิพพาน ก็นิพานภาวนาว่านิพานสุข,ขังจิตเป็นสุขแต่ว่าท่านสําหรับท่านสุข,ขวิปัสสโกไม่เห็นจิตเป็นสุขมีลมว่างจากราคะว่างจากโลภะว่างจากโทสะว่างจากโมหะชั่วขณะนั้นให้ใช้คาภาวนาว่านิพานสุข,ขังจิตจะได้จับพระนิพานเป็นอารมณ์นี่เป็นเรื่องของท่านนะไม่ใช่เรื่องว่าท่านทั้งหลายจะต้องทําเรื่องของท่านผู้บันทึก ท่านนางหลายจะทํำยังไงชอบใจหรือไม่ชอบใจก็เป็นเรื่องของท่านจะมาโทษผมไม่ได้ต่อไปตามบันทิกของท่านขาดหวยว่าอภิญญาพรัสมาบัติตอนนี้ปเดี๋ยวก็ท่านก็ยุ่งอะไรกัฟังแล้วก็จะยุ่งกันใหญ่ท่านบอกว่าวันนี้วันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกตรงกับวันแรงสิบสี่คำเด่นแปด เข้าเจริญสมาธรรมตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาตรงวันนี้มีอารมณ์ดีเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่เริ่มเริ่มจับอารมณ์ปับ๊บอารมณ์ก็ใสสว่างซึ่งไม่เคยมีมาในกาลก่อนนักนถ้าพยายามทำไปตามลำดับไม่ทำไปตามลำดับนี่ผมจะพูดให้ฟัง ว่าการเจริญพระกรรมฐา,านนี่โดยมากเมื่อก่อนที่จะทําจุดปลายเขาไม่จะจับในจุดต้นดูที่ว่าจิตอารมณ์ของเรานี่ยมันไปพล่องอยู่ตรงไหนเพือันดับแรกท่านก็จับอนาปานุสติควบกับพุทาธ,าธานุสติกรรมานจิตเป็นสุขถึงนี่สุดถึงฌานสี่ทิ้งชานสีนส่วิ่งเข้าไปฌานแปดถอยหลังลงมาจับอริยสัจสี จิตสะอาดผ่องใสถอยลงมาที่อุปจาระสมาธิจับเมตตาพมิหารสีจิตเข้าถึงนี่สุดทันทีถอยลงมาถึงอุปจาระสมาธิจิตจับอสุปรกรรมฐานจิ่วทั้งมีความรู้สึกเป็นสุขไม่มีความติดพันในภาพในภาพพดใดๆถอยลงมาถึงอุปจาระสมาธิเข้ามรณา,านุสติกรรมฐาน เมือ่ออารมณ์ถึงที่สุดถอยลงม,มาถึงอุปจารสมาธิจับบารมีสิบประการแล้วถอยลงม,มาจับปะหาเรปิกูลสัญญาแล้วถอยลงม,มาตัดอัศมิมานะตามถ,ตถือตัวถือตนแล้วถอยลงม,มาจับสกายาติธิจงกระทั่งเข้าจุดถึงขีณาสวานิยตาม่วิธีทำเขาทำกันแบบนี้ ือไล่ตั้งแต่ต้นดูว่าไอ้ต้นที่เราละมาได้แล้วนะ่ะมันยังเกาะจิตติดไหมต,ต้องใช้เวลามากแต่ละข้อถึงสองนาทีใช้ไม่ได้จับอารมณ์ข้าจุดไหนจิตเป็นโปรง่งสบายไปหมดไม่มีอารมณ์เกาะอันนั้นใช้ได้หรือว่าเป็นฌานเต็มระดับทันทีใช้ได้แล้วจึงจะจับตัวปลาย ถ้าตัวต้นยังไม่คล่องยังไม่ผ่องใสเขายังไม่จับตัวปลายต้องไล่เลียงลาดับตามตรงน,นั้นลงมาฉันบอกว่าจับตามลําดับมาจนถึงขีนาสวานิยตาอารมณ์ปักแน่นแล้วก็เลยแสวงหานิพพานสุขขังต่อไปอารมณ์ปักนั่นก็ไปชางสูงสุดอารมณ์เป็นสุขจับหานิพพานภาวนานิพพานสุขขังต่อไป ท่านบอกว่าแล้วก็ตรวจดูรมตอนนี้จิตท่านเป็นทิพนี่เธอดูใจของท่านตนเองได้ท่านก็ตรวจดูรมเห็นจิตพ่องใสเหมือนกับแก้วสะอาดแต่ว่ายังมีคลื่นนิดๆหน่อยคือมีการไหวตัวกระเพื่อมกระเพื่อมจึงรู้สึกว่าจิตนี่ยังดีไม่พอจึงได้ถอนจากนิพพานสุขขัง เอาลมเข้ามาจับขีนาสวานิยตาใหม่คราวนี้อารมปักแน่นมีอารมจำใสมากแล้วก็หันเข้าไปจับนิพพานสุขขังจิตทรงตัวตอนนี้ท่านบอกว่ามีความรู้สึกว่าเวลานี้จิตเป็นอภิญญาพระสมาบัติอภิญญาหมายว่าว่ารู้ยิง่ง จิตมีรมประสริฐเพราะท่านเป็นผู้ได้ปัญญาภะ,ะคือผลที่ตนได้มาสมาบัติแปลว่าเข้าถึงแล้วเข้าถึงผลที่ตนฝึกกับปัญญามาแล้วควบกับวิปนะัสนาวิปสัสนาญาณทรงตัวโอ้ล่นแบบนี้สนุกจะตายเล่นดีนนะาถอยหน้าถอยหลังทอยหลังถอยหน้าเล่นมาอยู่คนเดียวอารมณ์เป็นสุข ตามมันทึกท่านว่าเราตั้งใจไว้ว่าจะถอนเวลาส1เอนาฬิกาคือเริ่มตั้งแต่9ก้านาฬิกาตรงจะถอนเวลาส1เอนาฬิกาตรงเพื่อกินข้าวทีแต่ว่าตอนนี้ชันจะถอนเกือบไม่ออกดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกจิตมันปักแน่นมันไม่ยอมคลายสมาธิจิตอารมณ์เป็นสุขก็รู้สึกว่าดีใจมาก มาเออกําลังใจของเรานี่ดีพอแล้วมีกําลังใหญ่พอจะสู้กับกิเลสได้สามารถจะห้ามหันให้กิเลสท่านหลายมาสลายตัวไปได้เพราะอย่างนั้นตามที่ตนปรารถนาไว้แห่งการไม่เกิดอีกท่านพิจารณาว่าเอกการที่เราจะไม่ต้องเกิดอีกมันใกล้เข้ามาแล้วจําให้ดีนะระยะนี้ท่านมีความรู้สึกตัวว่า การที่จะไม่ต้องเกิดอีกมันใกล้เข้ามาแล้วแต่ยังไม่ถึงจุดนั้นมันไกลๆขนาะนั้นเองท่านบอกว่าจิตท่านเป็นทย์พบหน้ากิเลสตัณหาไอ้กิเลสตัณหานี่ยมันยืดหน้ามาตั้งแต่วันวานนี้ตั้งแต่วันที่ยี่ตั้งแต่วันที่สิบเก้าวันนี้ก็พบมันอีกแต่วันนี้พบชัดมากเพราะจิตมันใสมาก เจ้ากิเลสและตัณหามันสงบงนิ่งนอนเฉยนี่สนแสดงว่ากิเลสมันหลบไปนอนซะมันไม่ฟูขึ้นมาด้วยอำนาจกำลังของฌานแต่ความจริงกิเลสนอนนี่กิเลสยังไม่หมดถ้าเผลอเมื่มอไรมันโผล่หน้ามาเหมือนนั้นนี่เป็นอันว่าท่านมีความมั่นคงในกำลังฌานมากกว่าวิปัสสนาญาณพระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงรับรองว่าเป็นประสดาบัน นี่ต้องระวังให้ดีนะจิตมันงสง,งบมันสบายแล้วก็จะเพิ่งไปน,นึกว่าเราเป็นพระอริยเจ้าให้มันถึงจริงๆซะก่อนใช้วิธีตรวจอารมณ์อยู่เสมอจับหาความผิดจับหาความชั่วในอารมณ์ของจิตของตัวเล้ท่านบอกว่าจริงบอกให้กิเลสมันเลี่ยงไปบอกเองถอยไปไม่ใช่เรื่องเขาเองจะมายุ่งกับฉัน ฉันไม่ต้องการเท่านไม่บันทึกว่าฉันฉนึกว่าโก้มึงจงหลีกไปทำไมอย่างนั้นมึงอย่ามายุ่งกับกูกูไม่พึงต้องการมันอีกมึงเป็นเจ้านายบังคับกูทรมานกูมาหลานหลายแสนอาสงกับแล้วหลายแสนอาสงไขกับแล้วต่อทีนนี้ไปมึงกับกูไม่มีทางแล้วที่จะมาบังคับกูได้เป็นอันว่ากูจะต้องหลีกไปและทำลายมึง ให้พินาศไปเพื่อการเข้าพันิพานของครูนี่ก็ใช่กันอย่างนี้ใช่กันแบบพูดกับศัตรูที่เป็นตัวสำคัญท่านเรื่องบันทึกต่อไปว่าเราจะเข้าภิญญาสมะสละสมาบัติอย่างนี้ทุกวันและทุกคืนจะไม่ยอมให้จิตดวงนี้คลาดจากอภิญญาพระสมาบัติเพื่อประโยชน์ของ มหาชนทั่วไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงสัง่งจำให้ดีนะนี่เรื่องเล่าให้ฟังถ้าชอบใจก็ไปปฏิบัติได้ไม่ชอบใจก็แล้วไปเนี่ไม่ได้ว่าอะไรใครทำไปตามอธิยาสัยของตัวนันด่ดีชอบใจตอนไหนทำตอนนั้นนี่เป็นเรื่องเล่าให้ฟังแต่ละบุคคลนี่ท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่21กรกฎาคมสองพันหาร้อยหก วันนี้เวลาสิบเก้านาฬิกานอนฟังเทศทางวิทยุจิตยังเข้าถึงฌานที่สุดของฌานที่ถึงได้ท่านยอ่ยอๆ่ันเองแล้วก็ตอนท่านบอกว่าตอนเช้าฝ่ายวิปัสสนาญาณได้ผลดีมากเป็นนั้นว่าคืนนั้นท่านทำเกือบทั้งคืน <c oughs> เมื่อเข้าจิตฟังวิทยุพระเทศเนี่ยฟังเทศจากวิทยุแต่ว่าแทนที่ท่านจะไปสนใจกับคำว่าทำเทศท่านก็กลับไปสนใจกับฌานสมาบัติของท่านมันก็เปลินไปถึงใกล้รุ่งพอใกล้รุ่งรู้สึกตัวฌานถอยลงมาเวยจับวิปัสสนาญาณ เรากำลังสมถะมันมีผลมากวิปัสสนาญาณมันก็มีผลมหาศาลท่านบอกว่าวันนี้ได้พบหญิงโอ้โหตอนเช้าคุณผู้หญิงสาวสามากันบานเลยแต่งตัวกันสวยๆเยอะแยะหมดแต่ว่าพอเธอก้าวขึ้นบริเวณสถานที่อยู่ใจมันก็แยกเธอทั้งหมดออกเป็นธาตุสี พอเห็นหน้าปับ๊บใจมันก็จับเห็นเธอเป็นธาตุสี่ไปซะแล้วจากธาตุสี่แยกออกไปการสามนิตสองจากการสารนิตสองเป็นอาศปสัญญาเห็นเหมือนกับผีเน่าในป่าจะรักทําเกือ,อยังไงได้ <c oughs> เป็นอันวาการอารมณ์รักสาววมันก็เลยไม่มีถ้าสาวๆพวกนี้แกตั้งใจจะมาขายแล้วก็เจงไม่มีใครซื้อแน่ดวงตาแกก็ไม่ซื้อ นี่ท่านพูดท่านไว้อย่างนี้ก็ว่าตามท่านไปเพื่อเป็นการสนดับขัมมันดาท่านหลายฟังไว้ก็มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็เลิกฟังเสียก็ได้จริญยมิปัสนาไปหมดเรื่องท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่ยี่สสองกรกันดาคมสองพันห้าร้อยหกเวลาเช้าเข้า,าพิญญาพระสมมาบัตท่านบอกแล้วนี่ท่านบอกว่าท่านไม่เลิกแน่ ไอ้เรื่องอภิญญาพระสมาบัติไม่ยอมถอนตัวเด็กขาดว่ามันทั้งกลางวันและกลางคืนท่านบอกขนาดนี้ได้ผลดีมากอารมณ์แห่งพระนิพพานกำลังอะไรล่ะ <c oughs> ให้พวกเขียนมาํำลักเข้าไปให้กำลังต่อต้านอารมณ์กระแสะกิเลสจิตรักพระนิพพานกิเลสมางอย่างมันพุ่งเข้ามา เป็นการเตือนวันนี้อย่าเพิ่งไปเลยเพื่อนหน่อยเขาสาวสวยรวยรมีเยอะแหมหน่าตาก,กระจุมกระจิ๋มอยู่เนื้อนุ่มนิ่มมันน่ารักอย่าเพิ่งไปมีพานอย่าไปเลยเพื่อนมีเมียก่อนดีกว่า<ม>ในกิเลสมองตัวบอกว่านี่เพื่อนน่อยจะไปทําไหมแล้วทรัพย์สินของเรามีเยอะแยะไปโหมใหญ่โตมโหาาน จเจ้าสกกี่ลอยลายนก็นได้ถ้าว่าทําอย่างนี้และไ,ไอ้นี่กิเลตัวปรีก็บอก<ม>นี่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 รู้ไหมไอ้เจ้าเม่งคณะนี่มันไปนกัดตัวเป็นศัตรูกับเจ้าทําลายมันใช่ก่อนที่จะรีบไปนิพพานทําไมเรื่องนิพพานเป็นเรื่องเล็กๆของเด็กๆไปมาหลายคนได้นี่กิเลสมันสอนแต่ถ้าว่าอารมณ์ปรารถนานิพพานก็ตัดมันไปบอกเธอเลี่ยงไปซะ ไปเสพนอย่ามายุ่งเจ้าตัวร้ายเราเครียดเจ้าเรามีความรู้สึกแว่าเจ้านี่คล้ายๆกับว่าศพเน่าที่เราไม่พึงต้องการเมื่อเจ้ากิเลสมันว่างไปจากรปราจาระจากไปอารมณ์วิภายน์ก็แจ่มใสทําไปจนทั้งมีความรู้สึกสบายถอนอารมณ์มานิดหน่อยเข้ามาตั้งอยู่ในปฐมฌาน เวลานั้นเจ้าโยงตัวสำคัญมันย่องมาตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ <c oughs> รู้สึกคันขันเอาเมื่อไปโลกเข้าเจ้าโยมมันตายไปหนึ่งตัวนึกเสียใจเอ๊ะว่านี่มันเรามันเลวไปซะ,ะแล้วนี่ทำไมนี่ทำไมไปทำให้โยงมันตายแต่ความจริงเจตนาไม่มีเขา,าใจเสียมานั่งคิดในใจว่านี่พระโสดาบันเนี่ยเขาไม่ทำกันอย่างนี้นะพระคุณนะ พระโสดาบันเขาไม่ยุ่งไม่แต่ยุ่งกับมดไอ้นี่เจ้าไปฆ่ายุงตายจะเป็นพระโสดาบันเขาได้ยังไงเมื่อตัดสินกําลังใจว่านี่เรามันเลวมากเสร็จแล้วนี่เอา้าแก้ตัวกันใหม่วันนี้ไม่เลิกมันละล่ลอมาให้ตายไปทั้งวันถ้าว่าไม่มีใครมารบกวนว่างแขกไม่ได้แต่ว่าดะเวลามีแขกมาท่านก็จับ อริยสัตว์ในทุกอริยสัตว์มา,าสุปสัญญามั่งถึงจับอนิจังทุกขงหน้าตาว่ากันเรื่อยไปไม่ให้มันติดท่านก็นเล่าให้ฟังต่อไปว่าี่บันทึกของท่านนาไม่ใช่นางเล่าท่านบอกว่าจับอภิญญาพระสมมาบัติต่อไปแป๊บเดียวอารมณ์ใจเป็นสุขดิ่งทิ้งจุดจบก็ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้มีพระพุทธดีกาตรัสว่าถ้าขยันแลวสนใจอย่างนี้ภายในภรรษานี้จะได้เป็นผู้ไม่เสื่อมลงหมายถึงว่าจะมีะจะได้อริยผลย่าไม่ดีท่านบอกว่านี่ถ้าขยันอย่างนี้นะ ภายในวันสานี้จะเป็นผู้จะไม่มีทางเสื่อมลงคําว่าไม่เสื่อมลงนี่ต้องหมายความว่าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถ้านบันทึกว่ามันน่าแปลกใจที่เรายิ่งจะหน,นีให้มันไกลไอ้เจ้าเท่าสาวมันก็มาก,กันมากเท่าทุกทีท่านบันทึกว่าโอ้นี่มันมันชอบรักเราเนี่แปลกจริงๆฮะท่านเขียนว่าอย่างนั้นนะ นี่เราอายุสี่สิบเจ็ดปีแก่จะตายโหงแล้วนี่ยังไงเนี่ยไอเจ้าเด็กเด็กสาสาวอายุสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบสนันมาปองรักคนแก่นี่มันจะหวังอะไรของมันนะมันแปลกจริงๆคนละยำหนุ่มๆทุมเทไปไม่รักดันมารักคนแก่แต่ความจริงไอ้การรักแบบนี้เขาไม่รักจริงนะกิเลสมันกิเลสมันสอนมา ถ้า,าว่าท่านนหลายปฏิบัติแล้วก็ถ้าเข้าทั้งเขตนี้จําไม่ได้นะว่าคนที่มาสแสดงความรักมาขออยากจะรักอยากจะแต่งการด้วยนหะนอย่าไปเชื่อเออือนั่นมันเป็นอารมณ์ของกิเลสท,ที่มันเข้ามาผูกพันหมายความว่ามันเสี่ยมสอนคนนั้นใจเขาไม่มาในความจริงใจกิเลสมันดันมาชั่วคราวท่านบันทึกว่าไอ้เจ้าเด็กนี่มีความรู้มหกบางอาชีวะ สันสูงมั่งได้ปัิญามั่งมันน่าจะหาหนุ่มๆเป็นผัวน่ะดันเสือกมารักประแก่จะมีหวังนี่หนูไม่มีทางเองมันเป็นกิเลสสมานีหนูเอ้ยเองอดเธอะฉันขอลาแล้วคือจาความเกิดไม่พึงปรารถนาทำไมฉันยังต้องการไปแต่งงานกับเธออีก แต่งหรือไม่แต่งบรรดาท่านนังไลดูเวลามันหมดเสร็จแล้วยไม่ก็ไม่ต้องแต่งกันทีท่านไม่แต่งกันแน่เป็นอันว่าบรรดาท่านนันไลได้สดับเรื่องนี้แล้วก็ถือว่าฟังไว้เป็นเนติคือเป็นแบบแผนเท่านั้นส่วนการปฏิบัติของทุกท่านให้เป็นไปตามอธิายาัสที่ท่านค่องแล้วท่านพอใจอย่างไรปฏิบัติอย่างนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลามองไปเลยครึ่งนาทีต่อที่นี้ไปขอท่านหธายจงตั้งใจรวบรวมกําลังใจถ้าท่านเป็นผู้ใหม่ก็ใช้อนาปานุสติกรรมฐานคือกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทขณะใดที่อารมณ์จิตยังมีความเขาคิดอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิหรือมีฌาน สำหรับท่านหลายที่มีอาการคล่องแล้วจากนั้นค่อยปฏิบัติตามอัติยาสัยในทิยาบทสี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ตามมัตยาสายจงกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสำหรับท่านสวัสดี